แม่ค่ะการค้าเดี๋ยวนี้มันต้องมีระบบเด้อาหารก็คือกัน
โอ้ยมึง
เวลาตอนนี้มันกลายเป็นแฟชั่นไปแล้ว แม่น่ะสิมาขวางเขาอยู่บ่ได้ดอกต้องออกไปเบิ่งเอง
ไม่เมืองเมืองเมืองอีหยังเดี๋ยวนี้พวกญี่ปุ่นญี่ปุ่นมิแต่ผักม่งผักม่านพวกตำรวจก็มาได้ทุกมือทุกเว้นแฟชงแฟชั่นอิหยังแม่บ่หูดอก แค่เลี้ยงเมืองนอกเมืองหน้าถ้ามาเป็นสร้างเป็นสอนแม่เด้อแม่ค้าขายมาตั้งแต่โตตั้งเป็นน้ำอยู่พุ่นเด้
เอา
สิมาสั่งสอนแม่ได้จังได๋แม่น่ะเป็นแม่โตได้สิบอกให้
หนูฮู้ค่ะแม่แต่ว่าตอนเนี้ยเฮาก็ได้ค่าขนย้ายแล้วเด้น่าสิเลิกได้แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ก็เมื่อยแล้วเด้
โตนะหูจักตะซอยคนอื่นน่ะล่ะภาษามันชมว่าเก่งซื่อๆกะบาย่อไปนำมัน เป็นหมารับใส่เขาตัวนั้นน่ะหูบ่เป็นหยังก็บ่เฮ็ดงานกับของล่ะเหือไปตามเขาเฮ็ดหยัง
เฮ้ยนี่แม่ฟังหนูก่อน
ลูกน่ะเคยเมืองเคยแง่งแม่แน่บ่เป็นหยังเฮ็ดแต่งาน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 ผัวกะถิงเราเห็นบ่นั่นน่ะเป็นหยังคือบ่ดูแลเขาแน่ ผัวโตมีเมียก็ซ้ำบ่มีแม่มีลูกก็ซ้ำบ่มีลูกคิดเบิ่งเอาก็แล้วกันว่าแม่น้อยใจซ้ำใด สิปล่อยแม่ตายถิ่มอยู่ผู้เดียวสันบ่จักสิสมใจโต
เว้ยไปเถอะไปโอ้ยมัน
อืมอืม
เนี่ยอย่างปาดซะ รายการนี้อย่าง
สงสัยบ่ตีนตัวตีนตัวเออ
เจ้าพาเราไปใส่มาเนี่ยฮะ
เอาก็บ่เป็นหยังกันยังสบายดีอยู่เนาะเราก็มักพร้อมตัวไปน้ำข่อย
โอ้ดีเนาะแม่นคบคนผิดบ่เนาะนี่เนาะ
แม่
เอาไหนก็มาแล้วกินเขาก็กินเอา
แม่คือเว้าจังซัน
บ่บ่กินดอกครับเอาพวกผมสิพากันไปหากินข้างนอกดอก ไปเฮาเนาะไปไปไป
ไป
เห็นบ่เป็ดกะหลายตัวมักตัวใดกะเรียกเอาเลย
อ๋อกินตัวนี้ล่ะเนี่ยอยากกินแบบนี้แหละอันนี้มันคืองามแท้
อยากกินตัวไหน เฮ้ย
เอ้าไม่หยัง
อิหยังสิมากินแนวนี้กันจังว่าก็ซื้อไปบ้านใส่ห่อสันตัวเนาะ
กินว่าได้สันบ่นี่ฮะฮะ
โอ้
คือยากคือเย็นแท้โอ้ยเนาะ
มันบ่ยากดอกตัวนั้นมันโง่อีกแล้วสอนก็บ่จำเนาะ
โอ้ยไปสิไปหูไว้ละแม่มึงเอ้ยหอยลาบซาบอยู่เว้ย อ๋อ
เอ๊ะ เบิ่งหยังนี่มีหยังอยู่ในนี่วะเนี่ยอยู่ในถุงเนี่ยเห็นบ่
ไปสิไปหูอยู่นี่นี่มึงอยากหูกับเบิ่งเองตัวโอ้ยบักภาคเอ้ย
เอา เว้ย มันสิจุ่มบ่ได้ตัวนี้โอ๊ย
เออเบิ่งดูเอา เออเออเออเจ็บมันมึงด้วย ว่ากูโง่กันเดียวมึงโง่ก็กูบักอ้วนเลยบักเจ็บเสียบโอ้
ดุย ทุย
ยเอาบักต้องเลยบักคา
ทุย
ยกจวดยกจวด เมาข้อหักเด้อ เนี่ย แห้งเว่าแห้งมักย่องเนาะ โอ้เสียอกเสียใจ คือกันกับบ้านกูอยู่ตัวนี่แหม่เอออย่า อย่ากินหลายนะมันสิเมาเด้
อืมความแม่แล้วนี่ข่อยก็บ่ฮู้ว่าเจ้าซื้ออีหยัง แล้วก็บ่ฮู้ว่าเจ้านำข่อยมาเฮ็ดอีหยัง ข่อยฮู้แต่ว่ายามข่อยเหงา เจ้าก็อยู่นำข่อยตลอดเวลา ข่อยซาบซึ้งเจ้าแฮงแฮง เจ้านี่เป็นคนดี
โอ้ยจะโดนแล้ว
หาอยู่ไสบ่ได้อีกแล้ว
เออ เออ เอาปิดไว้แน่เฮ็ดอุดูดอัดลาดอยู่ เออ เนาะ
อืม
อืม
บักดำนี่มันนำหายากขนาดนี้
นั่นแหละที่
มันบ่แม่นธรรมดา
ตามมันหาหมองใดวะจึงติพ่อมันวะฮะ
พวกเขาต้องคิดหาวิธีหมอ
เข้าป่าไปหรือวะ
ไปใส่ก็หาแล้ว <laughs> เฮ้ย แซ่บบ่วะ เฮ้ย อืม
อ๋อไม่หยังคือห้องที่แม่งอีแท้
วินนี่
ฮะเป็นหยังล่ะเออได้แล้ว
แล้วเหรอบ่ คือมาสวยแท้เฮ้อมีเรื่องด่วนต้องขอบริษัทได้เนี่ยซอยเบิ่งเราให้แหน่เด้อคันออกไปข้างนอกก็อย่าลืมใส่เสื้อให้เราเด้อไปก็เด้อ
อ๋อ เออได้เลยได้เลยเออไปโลด
บ๊ายบาย
อืม
นี่
ฮะ
<laughs> เจ้าจำข่อยได้บ่
อ๋ออันนี้บ่ผู้ดังตัว
อ่ะ เออเออแม่นแม่นแม่นหูดังกับหูดัง อันอันเจ้าฟ้าวกินเด้อ
เออกินอยู่กินอยู่
เออกินกินกินเขาเดี๋ยวข่อยสิพาเจ้าไปเที่ยว
เออตีตีตีเออเที่ยวตี
เออใส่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 เข้าไปอันนี้ใส่เสือเข้าไปข่อยซอยใส่เด้อ
อ่ะเอาใช่นี่บ่ คือห่อนแต่ละโอ้ยเนาะ
อ่ะอ่ะใส่เข้าไปโลด
ห่อนขั้นเว้ย
เอาฮ้อนซั่นบ่คันบ่
เออแม่มันขั้นว่ะ
เอาบ่ทันบ่ต้องใส่ดอก
เออบ่ใส่ดิ
เออบ่ต้องใส่เนาะเออเออไปจังซี่ล่ะข่อยมักอุ้ยไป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 
เออดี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 ไปไปไปเออเออเออ โอ้มันคือเห็ดถือใจจะน้อยนางอันนี้เนาะ มันจะพากูไปสายนี่เหรอมันคือเป็นแนวนี่เนาะแม่งอันนี้
นี่
หืม
ลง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 
เอาลงบ่ เอาเอา
เออ นี่ข่อยสิสอนเด้อ
เอาจังไหน
นั่งจังซี่เด้อเอาขาขึ้น
โอ้ ดิเอาจังซี่บ่โอ้ยมาเย็นหามว่าไปนี่โอ้ยเนาะ
เออ เออเออขึ้นจังซั่นล่ะขึ้นจังซั่นล่ะเออแม่นแล้วเออใส่หมวกเด้อบาดนี้ใส่หมวกใส่กระบาล
อ๋อใส่บ่ อ๋อใส่เลยบ่โอ้
เออใส่โลดเออคือเป็นตาฮักเถอะ
เอ อ เออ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  โอ้ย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 ขั้นหัวเว้ยโอ้ย ขั้นป่านนี้กูบอกไปดอกเออทีมแม่มันสั่นซะ
อันเท่าแก่เท่าแก่
หืม
เป็ดไก่น่ะได้ไป
เรียบร้อยแล้วเอาไปได้เลยไป
เออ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 
เฮ้ย
จะหยาดจะหยาด
แย่แม่โอ้ยเนาะเออ
ยัง เออเออเออไม่
โอ้ยน้องมันติดถึงแล้วนะ
เฮ้ยตัวเสียวจังไดวะฮะ
ไม่เอาไหนเอาเอานี่ก็ได้วะ
ตีปากได้ล่ะเว้ยเอาที่ล่ะมา
มาตีก็ได้วะมา
อ๋อ
มา มา
บอกอันนี้คือห้องใช่กูนี่ เอามันจังไหนอ๋อ โอ้ยเนาะ โอ้ย มองไหนอยู่มองไหนเนาะนี่เนาะเอ๊ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอาเอา เอาเจ้าสิลงไปเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อน โอ้ยจะแม่นเฮ็ดไปทั่วเนาะเอานกมาไว้ในกรงอย่างนี้มันก็ไล่ที่อยู่อาศัยตัวนี้มันต้องอยู่ในอากาศอยู่ในท้องฟ้าอยู่ในต้นไม้อยู่ในป่าหมูจักบ่
บักนี่เว้าหยังบ่ฮู้เรื่องเว้ย
ไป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 มึงหนีไปมึงหนีไปมึงหนีไปเอ๊
บ่ฮู้เรื่อง
มันคนประเทศใดวะ
ตีละ
ป่าที่โทซุ่มนี่แม่มันหนาด้าหนามึนแต่มุเจ้ามันก็ซัวขึ้นมาแต่นกนี่มันอยู่ตั้งท้องฟ้าได้เป็นอยู่ตั้งต้นไม้เด้
เอาอีกแล้ว อีหยังวะมึงหนีไปไกลๆไหม
ไอ้
เอาเอา
เขียวนกมากัดกันเว้ย
เอ๊ะ
ปาดบัดได้แค่นกอยู่เงี้ยนกูมาอยู่นี่ตัวนี้ไม่เห็นลาบสาบอยู่ป่าที่โทโอ้โทโทโทถือขังบ่หลาคำแพงโอ้ยหลามาเป็นตะลิตวนเถอะเนาะโอ้โทนี่ก็แมนตัวนี้เอาแมวมาขังไว้นี่แม่
แม่ยังนี่แม่ยังนี่ไม่เบิ่งยังนี่
เอาแมวเนี่ยมาขังไว้จังไหนมันก็หิวตายจนตัวห้วย
ไปไปหนีหนีหนี เดี๋ยวก็ดีด
อืม โอ้มันบูจักบาทจักกำว่าซุ่มนี่ไม่เอานกมาให้จังสี่แม่เนาะโอ้ยมันก็หิวตายจนละเว้ย ห้องแซวสะอยู่แบบนี้บ่ได้เด้อนี่เด้อกูต้องเฮ็ดอีหยังจักอย่างในเพื่อซอยนกเด็ดขาด บ่ว่าแต่นกหอดคนมันก็ขังเอาไว้ในกรงโอ้ยบ้านเมืองนี่มันก็เป็นแนวนี้เนาะบักคำตนมาว่าทำอายที่ฮับเองล่ะตนมาเลยตนมาล่ะ โอ้ย แม่มันก็นกกะขังคนกะขังคันแนวนี้มันก็จีเป็นเรื่องลำบากแล้วนี่
เอา
อืมแย่ไว้แบบนี้เอาเอาเอาอย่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 าไปล่ะไปไปไปเออไปล่ะไปเออ
โอ้ ไปปล่อย
จะมา
กลับบ้าน
ของเขาเฮ็ด
ปล่อย
ได้ล่ะ
หยังน่ะเนาะ
นก
เด้อ
เนี่ยโอ้
อีกเอ
เอากลับบ้านเด้อไป
้ย
ไปไปไป
จ่ายมาเด้อเสีย
ขอโทษนะคะขอโทษ
ไปไป
เงินเด้
นะคะ
ไปเลยไปเลย
อเสียเงินเด้อเนี่ยเสีย
อย่าไปยัง
อืม
เงิน
เขา
ไปรอด
เด้อ
เขาบ่หูระไปไป
ปล่อยปล่อย
หูจักบ่
ไปไปไป
ปล่อยมันมัน
มันต้องจ่ายเงิน
หยุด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 
โอ้ย
เลย
หยุดหยุดอ้าย
อ่าปล่อยเออเอา ไม่ยัง
ตายอีกตั้งหากบัดเนี่ย
โอ้ย
โอ้น่ะเอาผู้ใดมาเอา
โอ้ย
เออเดี๋ยวข่อยจ่ายให้เดี๋ยวข่อยจ่ายให้
คนป่ามาจ่ายไปเจ้าเศรษฐีมาเจ้าเนี่ย
เฮ้ยแม่มันไงปล่อยนก
เออเออเออ
เอ๊
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋
ไปก็มันดีมือ
ะคนมา
ยวข่อยจ่ายให้เด้อ
กูมันก็ตึกนกตาย
จากไสวะ
ท้องฟ้านี่งามขนาดเลยเออนี่ข่อยสิว่าให้ฟังเด้อพูนทางพุ่นน่ะ
หืม
แฟนข่อยน่ะเฮ็ดงานอยู่ทางพุ่นเด้
อ๋อตี
อุ้ยธุรกิจใหญ่โตหลายเด้
อ๋อ
คันเจ้าเห็นแล้วเจ้าสิอ่อนซ้อนแห้งหลายแฟนข่อยน่ะดีดี
เออ
นี่นะ อืม <laughs> รูปหล่อ smart พร้อมเด้เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ฝั่งพุ่นละ
ตี
อืม
อ๋อ เว่าอีหยังก็บ่ฮู้เรื่องเลย
เออแล้วเจ้าล่ะ
หืม
เจ้ามีลูกมีเมียไป อันหมายถึงอันผู้หญิงนมใหญ่ๆนั่นน่ะอัน
อืม
แล้วก็เออเออท้องใหญ่ๆท้องใหญ่ปุ๋ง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 นั่นน่ะ
อืม
อัน อันข่อยสิบอกดีเนาะ อันเอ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 มีเด็กน้อยโอ้โอ้โอ้อย่าให้อย่าให้ โอ้อย่าให้เด้ออย่าให้เด้ออันอันเจ้ามีไป
อ๋อมีลูกซ้ำนี่บ่
ฮะมีแหละมีเจ็ดคน
เจ็ดคนได้ข่อยเจ็ดคนเออ
จ้าเจ็ดคนพุ่นบ่
โอ้ย
ป้าเจ้าคือขยันแท้เหรอ
คำมานะนำแต่กันล่ะ
ฮะอันข่อยอัน ข่อยก็อยากมีมีลูกคือกันอันอยากมีกับผัวข่อยนั่นแหม
อ๋อที่อยากมีลูกกันน้อยๆเนี่ยยกขึ้นยกมาดมจังสี่สันบ่โอ
เออ เออจังซั่นน่ะละนั่นละ
้
ข่อยข่อยมักเด็กน้อยเด้ ข่อยข่อยอยากมีตั้งโดนแล้วล่ะแต่ว่าผัวข่อยบ่ค่อยมีเวลาให้ข่อยเลย
อืม <laughs> จังซั่นก็หาผู้อื่นไปซ่อมแซมซะติจะละเนาะแม่นบ่
ฮะ โอ้ยตายแล้วบ่ได้ดอกอันคนในเมืองเขาต้องมีผัวเดียวเมียเดียว <laughs> ข่อยฮักผัวข่อยหลายเด้
อืม
ข่อยข่อยบ่นอกใจเพิ่นดอก
โอ้ แต่รีบเตือนเนาะ
อีหลีแล้วข่อยก็อยากมีลูกกับผัวข่อยเด้แต่ว่าผัวข่อยบ่มีเวลามีแต่เฮ็ดกับงานมีแต่เฮ็ดงานเฮ็ดงานอย่างเดียวเลยแล้วเพิ่นก็มีแต่บินไปซั่นบินไปทางพี่
ไม่บินไปใส่เนาะบัดนี้เนาะเอาบิน
จักสิบินไปที่ไหนก็ดอก